สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในขุนแผนพรายกุมารเทพปี สองห้าหนึ่งห้า หลวงปู่ทิม อิสริโกแห่งวัดละหารไร่นะครับ วันนี้ผมได้ขุนแผนพรายกุมารเทพมาหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผสมว่านสบู่เลือดนะครับ สีชมพูอ่อนๆนะครับผม พุทธคุณก็จะเด่นด้านคงกระพันชาตรีนะครับผม เรามาดู ลักษณะของพิมพ์ทรงแล้วก็พระก่อนนะครับ สังเกตว่าบนพื้นผิวจะมีลักษณะบอนนะครับสีทองคำติดอยู่นะครับ ซึ่งน่าจะเกิดจากคราบ ที่ติดบนบล็อกเดิมนะครับก่อนที่จะกดพิมพ์ องค์นี้ลงไปนะครับ นี่ครับ องค์นี้มีความพิเศษนะครับ ก็คือว่าเป็นพิมพ์นิยม หลังปั๊มซ้ำนะครับ นะครับเห็นไหมครับ หลังปั๊มซ้ำนะครับ ซึ่งพบเจอได้น้อยและก็หายากนะครับ ครับ องค์นี้จะดูยากนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่ามีลักษณะบอน ทองคำนะครับติดอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ต้องส่องนะครับถึงจะเห็นพิมพ์ทรงชัดเจน เดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับผม ครับลักษณะพระแท้นะครับจะดูประมาณนี้ครับดูง่ายๆสบายๆไม่แข็งกระด้างนะครับ เนื้อหาพระ จะมีจุดดำๆทั่วองค์พระนะครับ การลานก็ลานแบบธรรมชาตินะครับ ไม่แตกระแหงแห้งเกินไปนะครับผม ครับหลังปั๊มซ้ำนะครับผม เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่มีความเชื่อว่า พลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับถ้าใครมีไว้นะครับ นะครับ เนื้อพระสวยงามมากนะครับ แตกต่างจากพระเลียนแบบนะครับซึ่ง ถ้าผู้ชำนาญแล้วจะแยกออกครับเพราะว่าของเก๊หรือว่าของเลียนแบบนะครับ จะมีลักษณะแห้งสากนะครับไม่หนึกนุ่มนะฮะ นี่ครับผม ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่นำเสนอวันนี้นะครับ ยังไงก็ใครที่ สนใจอยากชมพระสวยๆแบบนี้อีกนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม และสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะศึกษาขุนแผนพรายกุมารเทพปี สองห้าหนึ่งห้า นะครับ ทางผมได้จัดทำหนังสือนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ขึ้นมาหนึ่งเล่มนะครับ เป็นภาพสีหนึ่งร้อยหน้านะครับผม ก็แนะนำครับเล่มนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะศึกษาและก็เรียนรู้ และก็ที่สำคัญก็คือสามารถแยกพระเลียนแบบกับพระแท้ได้นะครับผม แนะนำเล่มนี้เลยนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมจัดส่งแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ในงานจริงครับ นี่ครับในเล่มจะมีเคล็ดลับและก็ชี้จุดตายของพระเลียนแบบด้วยนะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดต่อขอซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งเบอร์กับชื่อเฟซไว้ข้างล่างโพสต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้าชมคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ